ที่ทุกคนเห็นอยู่ทุกคนรู้จักมันไหมครับ มันคือกอสระเอือรอเกลือครับผมจะเอามาทำต้มปลามาลูนเค็ม
ผม
<laughs> พูดมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับว่าเกลือสมุทรมันดียังไง
เล่น อืดเยอะมันเยอะเยอะ
แกะไม่ออก เกลือสมุทรนะครับมีคุณสมบัติการช่วยลดความเครียดช่วยปรับสมดุลออสโมซิสลดการติดเชื้อบางชนิด
ใน
และยังช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียกับปรสิตบางชนิดได้ด้วยนะครับ และผมบอกเลยนะครับว่ามันเหมาะมากๆกับปลาหางนกยูงและปลาบอลลูนมอลลี่ เป็นปลาที่มีความสามารถทนความเค็มได้ แต่เกลือสมุทรไม่ได้มีแค่ข้อดีอย่างเดียวนะฮะ เรามาฟังข้อเสียกันดีกว่า ถ้าเราใส่เกลือบ่อยเกินไปหรือทุกๆครั้งหลังเปลี่ยนน้ำใส่พร่ำเพรื่อใส่เยอะเกินใส่ไปทำไม ถ้าปลาไม่ได้ป่วยไม่ได้มีอาการอะไรใส่เพื่ออะไรวะ เพราะการใส่พร่ำเพรื่อจะทำให้เชื้อโรคค่อยๆ ปรับตัวกับสภาพน้ำแน่นอนเวลารักษาจะทำให้รักษายากขึ้นปลาหายป่วยยากขึ้นนี่และถ้าตู้คุณเลี้ยงปลาแบบมีระบบกรองมีระบบจุลินทรีย์บอกเลยว่าส่งผลเสียกับจุลินทรีย์ระบบกรองของคุณแน่นอน และจะใส่เกลือจะใส่เท่าไหร่ดี ยกตัวอย่างถ้าเลี้ยงปลาในถังน้ำ60 ลิตร แนะนำให้ใช้เกลือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆเราจะสาดเกลือลงไปเลยก็ได้ แต่ถ้าดีที่สุดละลายเกลือก่อนแล้วค่อยๆเทค่อยๆเติมลงไปทำให้ปลาเนี่ยค่อยๆปรับสภาพกับความเค็มในน้ำจะดีกว่าจำไว้เลยนะจ๊ะเกลือไม่ใช่ทุกอย่างของการรักษาปลาประโยชน์ของมันก็เยอะโทษก็มีถ้าใช้ถูกวิธีปลาแข็งแรงแน่นอนและจุลินทรีย์กับแบคทีเรียมันคืออันเดียวกันหรือเปล่ามีใครรู้บ้าง